ครับผมทักษิณวรรณสิริครับ รักษาราชการ แทน ในตำแหน่งผอ.รพ.สต.บ้านพยูนนะครับวัตถุประสงค์ของการ จัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อเป็นการ ลด การเกิด โรคไข้เลือดออกนะครับโดยโดยมีวิธีการก็คือ สำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับแล้วก็แจกทรายพร้อมกับพ่นหมอกฟันในบ้านที่อนุญาตให้พ่น
กิจกรรมอะไรไปบ้างครับ
สำรวจบ้านที่มีน้ำขังแล้วก็อสมแจกทรายนี้จะเป็นพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านฉางนะครับซึ่งเป็นเขตเทศบาล ตำบลนะครับก็หมู่หนึ่งนี้จะมีอยู่สองส่วนคือเทศบาลเมืองกับเทศบาลตำบลนะครับเราก็รณรงค์ ในส่วนของเทศบาลตำบลก็คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่ามีฝนตกมาค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็ฝาก พี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านเองนะครับช่วยสำรวจดูว่าแหล่งน้ำไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับก็ให้ฟั่ม ฟั่มภาชนะนั้นหรือไม่สามารถฟั่มได้ก็โดย แจกทรายที่ที่ได้จากอสมไปนะครับใส่ลงไปเลยโดยไม่ต้องแกะ แกะซองเพราะว่ามันเป็นชนิดแบบคล้าย ชงชานะครับ